สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนนะ วันนี้มีฟุตบอล 2 คู่มาให้ทุกคนได้ตามเชียร์กันเช่นเคยครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่อง แล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกในกลุ่มจะได้ร่วมทายผลฟุตบอลเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาท แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับมากันที่ฟุตบอล 2 คู่น่าติดตามในวันนี้คู่แรกเป็นฟุตบอลเซกุนด้าของสเปน โอเบียโดจะเจอกับลาสพามัสลงเตะกันในเวลา 01:00 นครับเจ้าบ้านโอเบียโดทีมไม่มีปัญหาอะไรยังลงตัวดีทุกจุด แดนกลางห้องเครื่องนำมาโดยจิมมี่โซเรสกองหน้าใช้ซามูเอลโอเบียงลงมาคู่กับบอคาบาสตันทีมเยลาสพามัสจะไม่มีคีเรียนโอโรดิเกสกองกลางตัวรุกที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วน 3 ประสานในแดนหน้าน่าจะเป็นอาบาโรคีเมเน่มาร์ค ดาโคนาและดาวยิงประจำทีมเบคิโน โอเบโดชนะ 4 จาก 5 เกมหลังฟอร์มกำลังติดลมบน แต่งานนี้ไม่ง่ายที่จะต้องมาเจอกับจ่าฝูงอย่างลาสพามัสนะครับ ที่ 5 เกมหลังก็ยังไม่แพ้ใครแก่งเอาเรื่อง โดยเกมนี้ลาสพามัสบังคับชนะ 1 สกอร์ ซึ่งก็ไม่ง่ายสำหรับทั้ง 2 ทีมที่กำลังฟอร์มดีทั้งคู่ แบบนี้เชียร์ลุ้นเจ้าบ้านโอเบโดดีกว่า มีโอกาสออกเสมอสูงครับคู่ที่ 2 เป็นฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้าย โปรตุเกสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ ลงเตะกันเวลา 02:00 นนะ โปรตุเกสจะไม่มีดานิโรเปเรรากับนูโนเมนเดสที่บาดเจ็บ ส่วนในรายของโอตาวิโอกองกลางต้องรอเช็คความฟิตก่อน นัดนี้จะกลับมาจัดเต็มเหมือนเดิมหลังจากที่ตัวหลักได้พักไปในเกมที่แล้ว โดยจะมีบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ลงมาปั้นเกมให้คริสเตียโนโรนัลโดกับเจ้าเฟลิกซ์ลงมาจบสกอร์ครับ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ต้องดูว่าเรนาโต สเตฟเฟนกองกลางจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า ในขณะที่แกนหลักคนอื่นๆยังอยู่กันครบนะนำมาโดยผู้เล่นอย่างเชดานชากิรี ชีบิลโซ และรูเบนวากัสที่พร้อมทำหน้าที่ปั้นเกมให้กองหน้าอย่างบิลเอมโบโลลุ้นทำประตูครับโปรตุเกสเพิ่งแพ้เกาหลีใต้มาแต่ก็เป็นเพราะว่าใช้สำรองลงสนามหลายคน จึงวัดอะไรมากไม่ได้ แต่ทีมฝอยทองก็มีทีเด็ดในเกมรุกอยู่เป็นทุนเดิม ส่วนสวิตเซอร์แลนด์หักด่านผ่านเซอร์เบียมาได้ เพิ่มความมั่นใจในการเล่นมากขึ้นอีกเยอะแม้จะขึ้นชื่อในเรื่องของความเหนียวแน่น แต่อาวุธหนักของโปรตุเกสก็เยอะเช่นกัน เกมนี้ ทีมฝอยทองบังคับชนะ 1 สกอร์มีโอกาสที่สุดท้ายโปรตุเกสจะบดเอาชนะไปได้ใน 90 นาทีครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะ รวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลย วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ